สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วเราก็มาอยู่กับเกม Ben เท็นกันอีกแล้วครับ ก็ปีใหม่นี้เป็นไงบ้างครับ เรื่องของคุณผมไม่รู้ผมจะไปต่อยกับเพื่อนผม
Whoa! That thing is huge!
นั่นเหี้ยอะไรวะนะ
It looks like whatever's been spreading all these plant pods around has taken root at the top of the city.
And I'm supposed to fight that?
เหมือนว่าไอ้พืชพวกนี้แม่งจะ แดก
Think of it as revenge for every vegetable you've ever been forced to eat.
เมืองไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะแดกที่อะไรบ้าง
It's payback time.
แต่มันก็ไม่ใช่เวลาของมันเพราะมันคือเวลาของกู เจ้ย โอ้โห ไข่เลย ไข่อะไร ใช่ไข่คุณแน่ๆ อุ้ย แตกแล้ว อุ้ย อุ้ยไข่แตก นั่น อ้าว เย้ย ปิดปากไปใช่ เอาละ มาถึงก็เผชิญบอสเลยเหรออุ้ยเจย อะเจย อุ้ยเอาโดนไปเฮ้ย อุ้ยเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนึงมานึงมานึง หาจังหวะเล่นมัน ซึ่งระยะนี้ ปาได้ไหม ไม่โดน แม่น ไม่โดน พี่เชย แต่ต้องเข้าใกล้กว่านี้สินะ ด้วยความเร็วด้วย ลงมาลงมาลงมา นั่นแหละ ลงมาลงมาลงมา นั่นแหละไอ้เหี้ยโดน ก็คือแตก อุ้ยเอาไม่เจาะ เอ้ย ปึ๊บปึ๊บลงก่อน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 อุ้ยเวรเกือบแล้วกู เฮ้ เปิดไปมาเลย ความเร็ว โอ้ย ลุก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  เออแตก เอ้ย กันดิกันดิเอ้ยเอาโดน เฮ้ยแม่งแดกกู ลบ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  ตะโมเจอเจอ เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ลบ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 เร็ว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  หาย ไป ไป เอ้ยไม่โดน ตีต้องตี กันเอ้ย กันได้เหรอเอาแตก เห็นนั่นบอล จัดให้อยู่ไหนอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ ตกไปหนึ่งที ม้วนโอ้เฮียแม่งทำลายเลย พูดขึ้นมาใหม่เว้ย อุ้ยมันพ่นไฟได้ด้วยเหรอ เฮ้ยอุ้ยแม่งกัดกัดแม่งกันไม่ได้ เฮ้ยพ่นจังหวะพ่นไฟนี่แหละ อุ้ยแม่งกัด เย้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ พ่นไฟก็ เตะโอ้ยเอาเดี๋ยว ลุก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 เป็นลุกเป็นลุก เออแตกโอ้ย อะไรเราโอ้ยไม่ได้ยิงลูกไม่ได้หลบกันหลบกันหลบกัน พ่นไฟเปล่าพ่นไฟเปล่า ไม่พ่นไม่พ่นไม่พ่นงั้น แตก อุ้ยกัดไม่ได้กัดกันไม่ได้มันจะกัด เฮ้ยมันพ่นไฟอุ้ยโดนเฉย ลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็ว เออแตก เจอกู ไงทางไงทาง ไงทางอุ้ยเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยแหละใกล้ใกล้ใกล้เออ ตกไปเลยคอแตกดีคอแตก เอ้ยแม่งพัง พังทำไมเฮ้ย รีเรียกก่อนรีเรียกก่อน เฮ้ยเอ้ยมันเร็วขึ้นว่ะ เฮ้ยพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ เฮ้ยเอาไม่โดน โอ้ยโดนหนึ่ง กูก็โดน โอ้ย หายละลุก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  ออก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  ลุกออกลุกออกโอ้ยเจอ เหล็กมันแม่น อุ้ยไม่ถึง เออ หลบอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหมุนมันหมุน อุ้ยเดียวเดียว ออกแล้วออกแล้วอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แตกแตกแตกถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไฟเหรอไฟเหรอ พ่นไฟเหรอพ่นไฟเหรอ ไม่โดน อุ้ยลุกลุกลุกลุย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  อุ้ย เร็วเว้ยมันเร็วเว้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อนโอ้เวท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  เย้ย อุ้ยเอ้าเฮ้ยกันได้เว้ย เออแตก เข้ามาดิ เข้ามาดิ ทางไหนอะ โอ้โหโอ้โห ไปเร็ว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 เดี๋ยวแม่งฟื้นเดี๋ยวแม่งฟื้น คอแตกเฮ้ยสามเหลี่ยม คอแตก เฮ้ยสี่เหลี่ยม คอแตกเฮ้ยโอ้ เฮ้ยคอแตกเฮ้ยสามเหลี่ยมเฮ้ยคอแตก และและ เฮ้ยสี่เหลี่ยม อันนี้คอระเบิด ด้วยฮิตบลาส ไหม้ไปเลยเป็นไงล่ะมึง แม่
Yeah, sweet!
เรียบร้อยหวานหมู
Another Omnitrix crystal. Let's see who I've got now.
แล้วก็ได้ฮีโร่อีกตัวหนึ่งมา หือ ดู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  วายวาย ยา เขียวอี
Oh yeah,
โอ้
I'm a mean green butt-kicking machine.
เยี่ยมไปเลย ทีนี้แม่งก็เขียวชิบหายเลย
Of course! That plant monster must have been charged up by Wildvine's D N A.
ถามจริง พืชอ่า เอเลี่ยนพืชแล้วก็ได้ ดี เอ็น เอของเอเลี่ยนพืชเนี่ยนะ
This can't all be a coincidence. Why are all of our bad memories suddenly coming back to haunt us?
เดี๋ยวนะ หิมะตก เหรอ
Unfortunately, the evidence all points to one individual.
<laughs> แล้วก็มองฟ้า บนฟ้ามี ยานวิลแก๊ก
Why?
ทำไม
Why am I surrounded by utter incompetence?
เฮ้ยโห วิลแก๊กแม่งโคตรเท่ เลย
I gave up the valuable crystals I stole from the Omnitrix so that the Tennyson boy would be destroyed!
อ๋อมันจะ เอามาอัพตัวมันเอง
And the miserable peons that I so generously entrusted with those crystals are unable to do anything but fail me!
หัวร้อน พี่หนวดหัวร้อน อ้าวอ้าว
You, however, have done well.
โกดฟิกนี่วะ
Retrieving the Null Void Projector was invaluable.
ไอ้โกดฟิก
Simply return to me the final item I need to complete my plans, and you will have both the Omnitrix and the boy to do with what you will.
เฮ้ย อันนี้ นี่ของตัวอะไร เฮ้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 ทำอะไรผี